ไม้ด่างไม้ฟอกอากาศที่ยังอยู่ในกระแสกับงบประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทที่คุณสามารถซื้อหามาปลูกแล้วก็สามารถขยายพันธุ์สร้างรายได้สร้างกำไรให้คุณได้ในระยะเวลา หนึ่ง เดือน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์แนวคิดนะคะ ตามงบประมาณที่เรามีเหมือนกับคลิปที่เพิ่งทำผ่านมานั่นเองค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ เราได้แชร์แนวคิดไปว่าถ้าสมมติเรามีงบ หนึ่งพัน บาท เราจะสามารถลงทุนซื้อไม้ด่างไม้ฟอกอากาศต้นไหนมาปลูกได้บ้าง ซึ่งก็ได้รับการตอบรับแบบดีเลยนะคะ เพราะว่าก็มีที่คอมเมนต์เข้ามาอีกนะคะ ว่าถ้าสมมติมีงบ สองพัน บาท สามพัน บาทล่ะ จะแนะนำต้นไม้ต้นไหนดีนะคะ วันนี้ก็เลยเป็น อี พี ที่สอง เรียกว่า อี พี ได้ไหมก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะทำต่อไปได้ถึงงบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าไปงบ หนึ่งหมื่น อะไรแบบนี้โอ้โห ตอนนั้นเลือกต้นไม้ชนิดใดก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เป็นคลิปที่สองแล้วกันนะคะ ว่าสมมุติว่าถ้าสมมุติเรามีงบอยู่ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะคะ เราจะสามารถลงทุนซื้อไม้ด่างไม้ฟอกอากาศต้นไหนมาปลูกได้บ้างค่ะซึ่งจะบอกว่าไม้ด่างหรือไม้ฟอกอากาศนะคะ ที่มีราคาอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพัน บาทเนี่ยก็มีหลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราจะเลือกไม้ที่เป็นกระแสเพื่อนำมาปลูกสักพักหนึ่งหรือขยายพันธุ์อีกสักพักหนึ่งแล้วจำหน่ายต่อเพื่อให้ได้กำไรมาเนี่ยก็มีอยู่บ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะ ต้นที่จะแนะนำต้นแรกในวันนี้นะคะ ก็เป็นต้นนี้เลยค่ะ นี่เลยอ่าต้นนี้ก็คือฟิโลเดนดอนนะคะ ฟิโลเดนดอนบูเบอร์มาร์กนะคะ ซึ่งกำลังเป็นไม้ที่กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้ก็พูดง่ายๆก็คือถ้านักเล่นต้นไม้นะคะ ต้องมีบูเบอร์มาร์กสะสมไว้บ้างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ต้นนะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่แบบว่าราคาไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วก็มีความสวยงาม มีความให้ลุ้นนะคะ ก็คือใบด่างของเขานี่แหละค่ะ ว่าจะลุ้นออกมาเป็นแบบไหน ส่วนสีหลักๆของเขานะคะ ก็จะเป็นด่างเหลืองเขียวนะคะ แต่ว่าด่างเหลืองเขียวเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ซึ่งบางคนเนี่ยตอนนี้ก็หันไปเก็บด่างขาวบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าด่างขาวเนี่ยกำลังมีปริมาณที่น้อย แต่ว่าถ้าเราจะเล่นนะคะ ไม้ที่คนซื้อยังมีความต้องการ ด่างเหลืองก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่นะคะ ณ ตอนนี้สำหรับบูเบอร์มาร์กนี่เลยถ้าเป็นไซส์แบบนี้นะคะ ใบเล็กๆแบบนี้เนี่ยก็จะเรียกว่า compact นะคะ ก็คือจะมีขนาดเล็ก แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นขนาดต้นขนาดฟอร์ม ขนาดกอที่มีใบค่อนข้างใหญ่ค่ะ แต่ว่าลายเนี่ยจะเหมือนกันเป็นเบอร์เบอร์มาร์กเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะนำเสนอไซส์แบบว่า compact ก่อนแล้วกันนะคะ นี่เลยณราคาตอนนี้นะคะ ถ้าเขาขายยกกอกันแบบนี้เนี่ย ราคาก็อยู่ประมาณตั้งแต่ เก้ ก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน ถึง สามพัน กว่าบาทเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับฟอร์มกอ ขึ้นอยู่กับลายใบนะคะ ก็เราก็เลือกตามความต้องการของเราเลยแล้วกัน แต่ว่ามันก็สามารถนำมาขยายพันธุ์ต่อได้ ถ้าเราซื้อมาในลักษณะของกอนะคะ ก็ที่เห็นขายกันในกลุ่มอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ สัก สี่ห้า ใบเนี่ยก็ขายกันอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน นะคะ ซึ่งไอ้จำนวน สี่ห้า ใบที่ว่าเนี่ยเราเอามาเลี้ยงต่ออีกสักนิดนึงเนาะเราก็สามารถตัดข้อนะคะ หรือเขาเรียกว่าการวางข้อเนี่ยเอาออกมาชำต่อเพื่อขยายพันธุ์แล้วก็ขายเพิ่มจำนวนได้นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าหนึ่งกอเราได้มาประมาณห้าใบใช่ไหมคะ เราก็สังเกตดูว่าแต่ละข้อเนี่ยเขาสามารถตัดได้หรือยัง ถ้าเขาสามารถตัดข้อได้แล้วนะคะ เราก็อาจจะพิจารณาตัดข้อออกมาชำอันนี้เป็นแบบแรกนะคะที่เราซื้อมาเนาะเป็นแบบคอมแพคนะคะนี่เลย ราคาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรายนะคะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาจะ พอใจที่จะขายราคาไหนนะคะ ส่วนเราในผู้ซื้อเนาะเรากำเงินอยู่ในมือเท่าไหร่ สมมุติมีอยู่ สามพัน เราก็พิจารณาเอาแล้วกันว่าโหลายเนี้ยมันสวยมากๆเลยนะ มันราคา สองพันเก้าร้อย เราซื้อได้ไหมนะมองถึงอนาคตว่าเขามีกี่ใบฟอร์มกอขนาดไหนโตพอที่จะตัดวางข้อได้หรือยัง เราก็พิจารณาเอา หรือจะพิจารณาเอานะคะว่าต้นที่มันมีความด่างลดลง ความสวยลดลงนิดนึงเนี่ยแต่ว่ามันมีสี่ใบห้าใบเท่ากัน ฟอร์มกอสามารถมาตัดขยายพันธุ์ได้ที่สำคัญราคาลดลงมาเหลือ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย นะคะ เราก็ลองพิจารณาดูค่ะ อันนี้เป็นบูเบิลมาร์กนะคะ แบบใบไซส์ใหญ่ปกตินะคะ อันนี้ยังอยู่ในถุงอบอยู่เลย ซึ่งก็จะบอกนี่แหละที่เรา เอฟ มานะคะ แล้วมันเจอปัญหาคือเรา เอฟ ไม้วางข้อมานะคะ แล้วเจอปัญหานิดนึงนะอ่าให้เทียบกันอันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ ฟอร์มกอนี้นะคะ ถ้าซื้อณตอนนี้ก็อยู่ราคาประมาณ พันแปดถึงสองพันนะสำหรับลายแบบนี้แล้วก็ความด่างที่ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ นี่เลยอ่ะโอเค แบบ compact จบไปแล้วนะคะบูเบิลมาร์ค compact อันนี้มาบูเบิลมาร์คที่แบบเป็นไซส์ใบปกตินะคะ ไซส์ใหญ่ปกตินี่เลย ยังอยู่ในถุงแบบนี้นะคะ ลายอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ นี่เลย แต่ว่าตอนนี้นะคะ เขาแตกใบใหม่แล้วทุกคน แล้วก็เพิ่มหน่อใหม่อีกหน่อนึงด้วยนะคะ เออ ก็จะบอกอีกข้อนึงว่าบูเบิลมาร์กเนี่ยเป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างง่ายนะคะ เขาแตกใบแตกอะไรได้เก่งมากๆเลยเนี่ยดูอย่างต้นเนี้ย แตกใบได้เก่งมากๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งนี่แยกกันเกิดสามใบเลยนะ แย่งกันแตกใบเลยนะ แต่ว่า ใบใหม่ที่ออกมาจะด่างหรือจะเขียวล้วนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยละค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นไปได้ว่าต่อให้เราซื้อเอ่อต้นพันธุ์ที่เราคิดว่าโอ้โหด่างสวยมากๆเลย ใบใหม่ที่เกิดขึ้นอาจจะเขียวก็ได้หรือเผือกก็ได้นะคะ นี่มันคือเสน่ห์ของไม้ด่างคือมันต้องลุ้นนั่นเองค่ะ นี่เลยกับอีกแบบหนึ่งก็คือบูเบิลมาร์กแบบนี้ค่ะฟิโลบูเบิลมาร์กแบบนี้ก็คือเป็นแบบใบใหญ่นะคะ ต้นนี้เราซื้อแบบวางข้อมานะคะ วางข้อมีมาใบเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูว่าตอนที่มาเราได้มาสภาพไหนนะคะ ก็คือตอนที่ได้มาเนี่ยน้องเขาใบเหี่ยวมากๆเลยค่ะใบเหี่ยวมากๆเลยทีนี้เราก็ตกใจละเราก็เลยลองรื้อรากดูสรุปรากน้องเขามีสั้นกระจิตเดียวแบบในภาพเลยค่ะรากสั้นมากๆนะคะแต่ยังดีที่พ่อค้าเนี่ยเขาตัดข้อมาคือมันเหลือข้อตาไว้ให้บ้างก็คือยังมีโอกาสที่ใบใหม่เนี่ยมันจะงอกขึ้นมาได้แต่พ่อค้าบางคนเนี่ยตัดแบบว่าไม่เหลือข้อตาเลยนะคะเป็นใบโดดๆแล้วก็รากแหลมๆออกมานะคะซึ่งใครที่รับรูปแบบนั้นไปเนี่ยโอกาสที่มันจะแตกใบขึ้นมาใหม่เนี่ยยากมากๆเลยก็คือคุณเลี้ยงใบเก่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะโรยทิ้งไปนั่นแหละค่ะก็คือเรียกได้ว่าไม่สามารถเอาไปทำเงินต่อได้เนาะหรือทำเงินต่อได้ก็คือใช้เวลานานมากยากมากนะคะสำหรับต้นนี้ที่เราได้มาปุ๊บนะทุกคนมันโชคดีที่เขาตัดแบบข้อสั้นมากๆแต่มันยังเหลือตาให้งอกนะคะมันยังเหลือตาให้งอกอยู่แล้วตอนนี้เราก็เลยจับเขาใส่ถุงอบเลยค่ะจับใส่ถุงอบแล้วตอนนี้เห็นไหมทุกคนเขากำลังใบใหม่กำลังจะกางนะคะแล้วเขาก็มีหน่อใหม่ขึ้นมาอ่า นี่ก็คือเรียกได้ว่าโชคยังดีนะคะสำหรับไม้วางข้อหนึ่งใบบูเบิลมาร์กต้นนี้นะคะเราซื้อมาในราคาเก้าร้อยบาทนะณตอนนั้นเก้าร้อยบาทถ้าณตอนนี้นะคะไซส์นี้แบบหนึ่งใบแบบนี้นะคะก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะแปดร้อย เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน หรือพันต้นๆนะคะขึ้นอยู่กับลายด้วยขึ้นอยู่กับลายเขานะคะแต่ที่สำคัญต้องดูให้ดีทางที่ดีนะคะก่อนจะซื้อขอดูก่อนเลยขอพ่อค้าแม่ค้าดูรากก่อนเลยว่าไม้ต้นนี้รากเดินดีหรือเปล่าแล้วข้อตาเขามีให้ใบใหม่เนี่ยงอกหรือเปล่านะคะถ้าไม่มีก็คืออย่าไปซื้อคุณเสียเงินฟรีแน่นอนค่ะส่วนใบนี้นะคะเราชำเราอบเนี่ยมาประมาณ อบตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเดือนเจ็ดนะคะก็ผ่านมาประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วเนาะก็ กะจะรอให้ใบเขากางเต็มที่ก่อนนะคะค่อยเอาออกมาจากถุงอบเนาะเพราะว่าถ้าใบงอกแบบนี้แล้วเราเอาออกมาเลยนะคะโดยที่ใบยังไม่กางอ่ะเอาออกมาเนี่ยใบที่ออกมาก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะอาจจะทำให้ใบของเขาเนี่ยชะงักการเติบโตได้ค่ะนี่เลย ถ้าสมมุติเรามีงบ สามพัน บาทนะคะ ซื้อลักษณะแบบนี้นะคะมาชำต่อมาอบต่อแล้วก็ขายนะคะก็ขายใบละประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วแต่ลายนะคะก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการที่จะลงทุนกับไม้ด่างค่ะมาต้นที่สองที่จะแนะนำนะคะนั่นก็คือนี่เลย เป็นไม้ที่ยังอยู่ในกระแสและราคายังไม่แผ่วนะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะมาพูดถึงตัวนี้ใช่ไหมขอพูดอีกนิดนึงสำหรับบูเบิลมาร์กนะคะ บูเบิลมาร์กตอนนี้นะคะถ้าไปส่องเอ่อในเพจของเคนภูภูมินะคะจะสังเกตเห็นว่าพักหลังๆเคนภูภูมิเจ้าพ่อต้นไม้ไลฟ์สดเนี่ยนะคะเขาจะนิยมเอาต้นไม้ ราคาแบบล่างๆอ่ะราคาถูกๆอ่ะไม้ธรรมดาเนี่ยมาไลฟ์สดขายแล้วนะซึ่งไลฟ์ล่าสุดที่เขาไลฟ์ไปนะคะ เงินไหลมาด่างขาวนะคะ รู้สึกว่ามีอยู่ประมาณสี่ สามใบนะคะ มีอยู่ประมาณสามใบคือน้อยน้อยกว่ากอนี้อีกนะเนี่ยมีอยู่ประมาณสามใบประมาณเนี้ยเออเขาขายไปได้ในราคา สี่พัน บาท กับไหลขาวธรรมดานะ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งมันเป็นราคาที่ ค่อนข้างสูงพอสมควร ทีนี้ในกลุ่ม Bubble Mark เนี่ยเขาก็มีการพูดคุยกันว่า โห ถ้าสมมุติว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเคนเมื่อลงมาเล่นต้นไม้ตลาดแบบว่าตลาดแบบว่าราคาย่อมเยาแล้วนะ ถ้าสมมุติเคนภูมิภูมิมาถือ Bubble Mark คุณคิดว่าราคา Bubble Mark จะขึ้นไหม ขึ้นแน่นอนค่ะ ขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครพอมีกำลังทรัพย์แล้วมองหาต้นที่ถูกใจได้ในราคาที่เราพอใจ ซื้อได้ก็ซื้อนะคะ ซื้อได้ก็ซื้อเนาะ เพราะว่าไม่แน่ถ้าเคนภูมิภูมิเอามาจับนะคะ ไลฟ์สดนะคะ ราคาก็จะพุ่ง อันนี้ก็เป็นบอกไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะ เผื่อว่ามันมีวันนั้นขึ้นมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ไม่น่าเชื่อว่าเคนภูมิภูมิอะตอนแรกเขาขายพวกกล้วยด่างใช่ไหม ขายกล้วยด่าง ขายมอนสเตอร่านะคะ อะไรแบบว่าพาไลโซ คือแบบ ต้นไม้ตระกูลแบบสูงๆใช่ไหม แต่ตอนนี้เขามาเล่นตระกูลแบบว่าต้นไม้ราคาถูกอะ อย่างอย่างเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยเป็นอะไรที่ช็อกวงการมากนะ เพราะว่าสามใบขายได้ สี่พันอะ ซึ่งมันเป็นราคาที่แบบว่า ฮะ ไหลขาวอะไปถึงขนาดนั้นแล้วเหรอ ทำให้ตอนนี้นะคะ กลุ่มที่เล่น Syngonium เนี่ยตามหาไหลขาวกันใหญ่เลยนะ เพราะว่าเคนภูมิภูมินี่แหละเนาะ อ่ะโอเค จบประเด็นนั้นไปนะคะ มาตัวที่สอง ต้นที่สองที่เราจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือต้นนี้เลย นี่เลยนะคะ อ่า เป็นกลุ่มอะโลคาเซียค่ะนะคะ เป็นบอนกระดาษด่างขาวนะคะ อันนี้บอนกระดาษด่างขาว นี่เลย นี่นะคะ อันนี้เป็นลายเสือพานเลยนะคะ สวยมาก นี่เลย อ่า นี่คือต้นที่สองที่เราจะแนะนำ ถ้าสมมุติว่าเรามีงบ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะคะ ก็เป็นบอนอะโลคาเซียนะคะ กระดาษด่างขาว ซึ่งราคายังไม่แผ่วเลย ตอนนี้กลุ่มบอนนะคะ กลุ่มอะโลคาเซียเนี่ย ที่ราคากำลังแบบว่าในตลาดเขากำลังเล่นกันอยู่เลยนะ ก็คือนี่แหละด่างขาวนะคะ แล้วก็พวกหูช้างด่างเหลืองนะคะ พวกหูช้างด่างขาวนะ แล้วก็โอกินาวานะคะ หรือว่าจะเป็นเอ่อ อะไรนะ ฟาโร อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าตัวที่ย่อมเยาและสามารถเข้าถึงได้นะคะ ตัวแรกก็คือตัวนี้กระดาษด่างขาวนะคะ อย่างสมมุติไซส์สองใบแบบนี้นะคะ ก็ขายอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย อ่า สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย นะคะ แต่ถ้าใครที่สามารถไปหาซื้อไข่บอนกระดาษด่างขาวได้นะคะ สมมุติคุณมีเงิน สามพัน บาท คุณก็จะซื้อมาขยายพันธุ์ได้ในจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นนะ ถ้าสมมุติคุณมี สามพัน บาท คุณซื้อเนี่ยได้หนึ่งต้น ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณซื้อ สามารถหาซื้อไข่เขาได้นะคะ ไข่เขาก็จะอยู่ราคาประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อไข่หนึ่งใบ ถ้าสมมุติคุณมีงบอยู่ สามพัน บาท คุณสามารถหาซื้อไข่บอนกระดาษด่างขาวนะคะ ได้ประมาณ สามถึงสี่ ใบอ่ะก็ขึ้นอยู่กับความใจดีของพ่อค้าแม่ค้านะคะ คุณก็สามารถนำมาขยายพันธุ์แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับต้นไม้ของคุณได้ ภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือนอ่าภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ มันสามารถ สร้างกำไรให้คุณได้เลย เหมือนกับเนี่ยที่เราซื้อมาเพราะนี่แหละ เราซื้อไข่บอนกระดาษด่างมาสี่ไข่ใช่ไหมคะ ผ่านไปหนึ่งเดือน ตอนนั้นเราซื้อสี่ไข่มาในราคาไข่ละหลักร้อยบาท หลักหลักร้อยนะคะ ตอนนี้ พอผ่านไปหนึ่งเดือนออกมาเป็นสองใบแบบนี้ เราสามารถขายในราคาต้นละ สองพัน บาทขึ้นไปอ่าคุณเห็นไหมภายในหนึ่งเดือนมันสามารถสร้างกำไรขึ้นมาให้เราได้นะคะอันนี้ก็มีอยู่ประมาณสองต้นหลักๆนะคะที่แนะนำในวันนี้กับงบ สองพัน ถึง สามพัน บาทเนาะก็เป็นบูเบิลมาร์กนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบใบเล็กหรือแบบใบใหญ่นะคะแล้วก็เป็นต้นนี้ก็คือบอนกระดาษด่างขาวนะคะจะหาซื้อเป็นไข่ของเขาได้ก็ยิ่งดีนะคะเพราะว่าจะได้จำนวนเยอะหรือจะซื้อเป็นต้นแบบนี้เลยก็ได้นะคะก็อาจจะได้ประมาณต้นเดียวนะคะเราก็มาเลี้ยงเอาเนาะทีนี้มันก็ยังมีต้นไม้อีกหลายต้นนะคะที่สามารถซื้อได้ใน งบประมาณจำนวน สองพัน ถึง สามพัน บาทแต่ว่าถ้าเป็นไม้ที่อยู่ในกระแสอ่าคือซื้อมาถ้าเราต้องการซื้อมาทำกำไรเราก็ต้องเล่นไม้กระแสใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำสองตัวนี้เพราะว่าถ้าเป็นตัวอื่นๆน่ะมันสามารถซื้อได้ก็จริงนะคะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในกระแสการขายกลับคืนมาเป็นกำไรก็อาจจะยากหน่อยนะคะส่วนอีกหนึ่งตัวที่สามารถใช้ได้ก็ที่สามารถซื้อได้ก็มีพวก อิพิพวกนี้นะคะ อิพิหรือเงินไหลมาด่างขาวด่างชมพูนะคะหรือด่างขาวตอนนี้เขากำลังหาซื้อกันมากๆเลยนะคะก็อาจจะทำให้ราคามันพุ่งขึ้นไปก็ได้นะเออ ซึ่ง อิพิกับเงินไหลมาเนี่ยเราแนะนำไปแล้วในคลิปแรกนะคะก็คืองบประมาณ หนึ่งพัน บาทวันนี้งบประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทก็แนะนำเป็นสองตัวก็คือบูเบอร์มาร์กกับอ่าอะโลคาเซียนะคะบอนกระดาษด่างขาวโอเคเดี๋ยวเราจะพูดวนไปวนมาแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็แนะนำประมาณนี้ก็คือไม้ด่างไม้ฟอกอากาศที่ยังอยู่ในกระแสกับงบประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทที่คุณสามารถซื้อหามาปลูกแล้วก็สามารถขยายพันธุ์สร้างรายได้สร้างกำไรให้คุณได้ในระยะเวลาหนึ่งเดือนก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างนะคะกับคนที่กำลังมองหาต้นไม้ที่จะมาปลูกนะคะเพื่อหารายได้เสริมในช่วงนี้กับงบประมาณที่จำกัดหวังว่าจะนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจได้บ้างนะคะพูดวนไปวนมาต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นการด้นสดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ